ဒါလေးကြည့်ပြောအသက်သင်းဂျွေရဲ့နာမည်လေးဒီတစ်ခါလေးပြောပြပေးမယ်နော်ဆုံအိုဒါလေးကိုဆုံအိုလို့ခေါ်တယ်နော်ဆုံအိုကတော့နံပါတ်5လောက်မမွွန့်တဲ့တီယုံမမွွန့်လို့ခေါ်ပါတယ်တဲန်မိုတဲန်မိုကတဲန်မချိုက်ပူမန်ခုဒ်ကတော့ရှားပါတေမန်ခုဒ်က ไม,ไม่ใช่ด้เลมมไม่ใช่ด้เลมม์เนจีเรนจีกะชอบเล่ามันนี่เต็มเลยทุกคนอ,อืมไม่ชอบกินทุเรียนงะง้อเลยใจบา่าเด้ลำยายเลยย่าวะดีเซบบลดหลอ่อส้มกะแอต่บต่อไมันโซเช่ยเอ้ยเด็ดตีตอกองลงใช่ไหมน่าไปเจ็อแต่คู่กันมาท้าเชีนอืม ใจได้เทดีย้ําไจด่ดีมาเปล่าต้องเป็นอะโวคาโดโอเคทุกคนน้ใบตะเสกาทุเรียนใช่ปะเร่นเำบกูกาสับปะรดนะคะนใบเชกาลังยายน้บคเนกางอกนชาวกาตังโมน้ใบงากาส้มโอน้บเลกามะมวงน้ำใบตองกามังคุดน้เกาเลนสีนเเตกาส้ม Llame, ¿no?